ศูนย์การเรียนรู้โครงการนะครับวิธีพัฒนาอย่างยั่งยืนของวิไลครับ ไปเบิ้งเพิ่นเห็นหยังกันอยู่ข้างในครับ เขามากกับเบิ้งโอ้ มีเจ้าของสวนเพิ่นครับ มอนครับเพิ่นเที่ยโอ้
มันหมดแล้ว
เพิ่นเปิดน้ำใส่ปลาเพิ่น ไข่ใส่กันไหม เก็บแล้วป่ะ เพิ่นมาเก็บไข่ครับ ไปขับไปเก็บไข่เพิ่น เก็บโอ้ป่าโอ้ปาด
ปลาตัวนี้ทำแขนไม่ได้เลยนะ
โอ้บ่ไป พัดเพชรเนี่ยนี่ โอ้มาใส่เบ็ดนะมือรุ่น เดี๋ยวผมมาใส่เบ็ดกัน คนมาเจียไก่ครับ โอ้สนามทันถือเอากินกินกินโอ้ ยุ่มกันครับ ขี่กะหลายขนาด แต่ยังไงมันเหรอนะ
มีหัวอาหารแล้วก็แหนแดงครับนี่
อ๋อ เนื้อแดง
แมนครับคลุกเข้าให้เข้ากันเข้า
สมกับหัวหาร อ๋อ เนื้อแดงอยู่ข้างๆกันป่ะ
แมนครับในบ่อข้างๆครับ
ลักไก่เพื่อนนะ เอาเมื่อบานเอาเมื่อบานลัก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  ลักสองหน่วยไปแล้ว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  มีซับนี่วะไก่เบิ้ลหรอปะ
แมนครับมีครับนี่ครับ
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
มีอยู่สี่
ได้มือได้มือได้มือเล็กหน่อย
ถ้าอากาศร้อน
อากาศร้อนนะช่วงนี้เนาะ
อากาศร้อนอีกบ่ค่อยไข่ครับนี่
เอ้าเครื่องโซลาร์เซลล์คือว่าปั๊มน้ำขึ้นใส่มัน ใส่หลังคาไหม
น่าสนใจครับนี่แต่ว่า เพิ่นยังบ่เฮ็ด
เดี๋ยวเฮ็ดให้เด้
ให้ เจ้าของโครงการเฮ็ดแล้วครับเนี่ย ผู้แบ่งจะเดินเรื่องอยู่ครับนี่
ครับโอเคครับ
แต่ว่าตอนนี้คือค่าอากาศร้อนเนี่ย
หลังคา
มันจะให้
หลังคาหัวหน้ามันที่ครับ ค่าเพิ่นมาเบิ่งไข่กันเพิ่นครับมื่นได้เท่าไหร่บ่มื่น
ตอนนี้ได้เท่านี้ครับ7 ฟอง
7 ฟอง
แต่ถ้าช่วงพีคๆก็คือ30อัพ
ตัวละฟองอยู่แล้วเนาะ
แมนครับ
เอา เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาใส่เบ็ดหาปลาครับ
นี่ครับได้อยากเห็นเนี่ย
อุ้ย
เอาหัวอาหารไก่นี่ว่าแล้วเนี่ยมาดีขึ้นอย่างไร
เดี๋ยวสิมาใส่เบ็ดเอาเบ็ดมาใส่ นี่ครับแหนแดงเพิ่นเลี้ยงไว้
นะครับพอให้ฟังหน่อย
หมกม่วง โอ้หัวโต เอ้ยขาดไปครับแหนแดงมันเพิ่นก็ส่วนแล้วจากนี้ครับเพิ่นไปเจียไก่ ตอนนี้ก็บ่อยไงบ่เลี้ยงปลา เดี๋ยวพามาใส่เบ็ดครับ โอ้กะเพราเป็นตะพัดเพชร <laughs> ปลาก็มี เดี๋ยวเสียบ มาครับมา สวนเศรษฐกิจพอเพียงของวิไลเทคนิคเขมราครับ อ้าวขวด